สวัสดีครับ วันนี้มีของสวยๆใสๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi New Lancer ครับ ปี 2010 นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ตัวเครื่องจะเป็น 4G18 1.6 GLX ครับ 1,600 cc เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ระบบเบรกจะเป็นแบบ ABS ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังครับ กระจกไฟฟ้าสีบานขึ้นลงครบครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้ปกติเลย ขับขี่ทางไกลได้สบายครับ เพิ่งขับมาเองครับ เกือบ 170 กิโลเมตร ยาวๆไม่พักเลยครับ ผ่านฉลุยเลย คันนี้เสนอขายในราคา 99,000 บาทนะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆครับ ยางปี 24 ครับ ใช้ได้อีกยาวครับ เป็นปีครับ ภาษีต่อ 69 แล้วนะครับ เอาไปใช้ยาวๆครับ สีสันก็ยังสวยงามทั้งคันนะครับ โดยรวมก็ประมาณ 90% ได้ครับ เอาเป็นว่าสวยใสครับ โดยรวมเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์หนาวครับ ทางไกลสบายๆครับ พิสูจน์มาแล้วครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักครับ สวยๆแห้งๆครับ น็อตฝากระโปรงหน้ากับฝากระโปรงหลังยังไม่ขยับเลยนะครับ ภายในก็ยังสวยๆเดิมๆครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ภายในเบาะผ้าเดิมนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0928744479 ครับ เบอร์โทร นี้นะครับ แล้วก็ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ รถสวยไม่ต้องพูดเยอะครับสำหรับวันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ